ทำไมครูจึงบอกว่าจงยอมรับในความผิดพลาด จงรักในความผิดพลาด เพราะความผิดพลาดมันคือคำสอนที่ดีที่สุด ไม่มีคำสอนไหนที่เกิดขึ้นจากการเราเก็บความผิดพลาดในอดีตมาเป็นบทเรียนในการทำงาน ครูสอนให้เราตั้งแต่ชั้นอนุบาล ให้เรียนทฤษฎีในการฝึกทำทฤษฎีทำข้อสอบ ประถมก็เรียนทฤษฎี มัธยมนะครับ ต้นมัธยมปลายหรือปวช ปวส จนจบปริญญาตรี เราเรียนแต่ทฤษฎีและฝึกปฏิบัติ แต่เมื่อไรที่เราฝึกปฏิบัติ สิ่งที่เราเห็นคือเราลงมือทำนะการลงมือทำไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าเมื่อเราลงมือทำมันจะทำให้เราเกิดทักษะในการกระทำทักษะในการกระทำมันย่อมมีทั้งถูกและผิดนะครับเมื่อเราทำถูกและผิดอย่างบ่อยๆผิดเรากลับมาเรียนรู้พัฒนาเอามาแก้ไขและปรับปรุงยกทักษะตัวเองให้สูงขึ้น ผิดเราปรับมาเรียนรู้พัฒนานำวิชาใหม่ๆมาปรับใช้ให้พัฒนาตัวเองสูงขึ้น สุดท้ายเราก็เกิดทักษะเกิดความเชี่ยวชาญเกิดความชำนาญงานชำนาญการจนเป็นผู้ประสบกับความสำเร็จ เรียกว่านำความผิดพลาดนะนำความผิดพลาดซึ่งเป็นคำสอนเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์เป็นครูเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้เรานำมาเป็นต้นแบบนะครับเพื่อให้เราก้าวข้ามไปสู่กับความสำเร็จแน่นอนครับหนึ่งชีวิตของหนึ่งคนนะหนึ่งชีวิตของหนึ่งคนย่อมจะมีการก้าวเดินแต่ละก้าวมีผิดพลาดบ้างแต่ความผิดพลาดหลายๆคนมองเห็นความผิดพลาดกลับไปบอกว่าความผิดพลาดมันคือสิ่งที่มันไม่น่าจดจำใช่ครับแต่เราบอกว่าไม่จำเป็นต้องมาจดจำของความผิดพลาดเพียงแต่ให้เราเอาจุดที่มันพลิกวิกฤตนะครับจุดที่เรามันเกิดขึ้นในความผิดพลาดมันมีอะไรซ่อนอยู่เสมอครูเคยบอกเคยย้ำทุกคนว่าในทุกๆปัญหาจะต้องมีทางออกเสมอฉะนั้นการที่เราผิดพลาดหมายความว่าคือเราได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่เท่านั้นเองเข้าใจตรงนี้นะครับเขาบอกว่าการที่เราเกิดความผิดพลาดนะครับไม่ว่ามันผิดพลาดเรื่องอะไรทุกๆเรื่องทุกๆปัญหาที่เราเกิดอยู่การที่เราผิดพลาดก็หมายความว่าเราได้กระทำบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่เท่านั้นเองดังนั้นถ้าเราคิดได้อย่างนี้นะครับเรามองว่าอ๋อในเมื่อมันไม่ใช่เราก็มาปรับใช้ให้มันคำว่าใช่สิครับ อะไรคือใช่ล่ะ และถ้าใช่แล้ว มันทำอย่างไรล่ะ ก็ให้ย้อนกลับไปที่ครูเคยบอกคนว่า มนุษย์เราจะทำเท่าที่เรารู้เท่านั้น ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าเราทำบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกต้อง เราทำบางสิ่งบางอย่างและเกิดความผิดพลาด เราก็นำเรื่องราวเหล่านั้นมาปรับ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  และพัฒนาตัวเอง ยกคุณภาพตัวเอง ยกปัญหาขึ้นมาแล้วก็เข้าไปแก้ไข เพื่อให้ทำสิ่งเหล่านั้นที่มันเคยผิดพลาด ที่มันเคยทำไม่ถูกต้อง กลับมาทำให้มันถูกต้อง ตามเสียงเรียกร้องของตัวเอง เพื่อความสุขและความสำเร็จ เพราะความสุขคือต้นทุนชีวิตที่ดีที่สุดที่จะพาเราไปสู่กับความสำเร็จ ดังนั้น จึงมาคุยกับผู้คนว่าคนที่เขาสำเร็จนะ ไม่ว่าสำเร็จในเรื่องอะไรสำเร็จในเรื่อง หน้าที่การงาน สำเร็จในเรื่องอะไรอีกครับสำเร็จในเรื่องของความสุข สำเร็จในเรื่องอาชีพสำเร็จในเรื่องการเงิน สำเร็จในเรื่องสุขภาพ ทุกอย่างที่เขาเก็บความสำเร็จทุกๆความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับตัวเขา เขาจะเอาความผิดพลาดนะครับเขาจะเอาความผิดพลาดนะครับ เขาจะเริ่มการเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะครับคนสำเร็จเมื่อเขาผิดพลาดเขาจะเปลี่ยนตัวเองทันที นะครับเดี๋ยวขอโทษนะครับ เนื่องจากแบตมันเหลือน้อยมากนะครับโอเควันนี้อาจจะจบเร็วขึ้นนะครับเพราะแบตครูเหลือ 10% แล้วนะครับดังนั้น คนสำเร็จเมื่อเขาผิดพลาด เขาก็คือจะรีบเปลี่ยนแปลงตัวเองทันที จึงกลายเป็นคนสำเร็จแต่วันนี้ คนส่วนใหญ่ล่ะ เมื่อเขาผิดพลาด เขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขายังทำเหมือนเดิมคิดว่าเดี๋ยวมันดีขึ้นคิดว่าเดี๋ยวมันดีขึ้นเดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นมันไม่ใช่ครับ อย่างนั้นแนวทางที่บอกว่าคนสำเร็จนะครับเขาบอกว่าเขาจะเอาความผิดพลาด แล้วรีบเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เร็วเขาไม่ยอมมาเสียเวลากับเรื่องที่มัน ผิดไปแล้ว เขาไม่ยอมเสียเวลากับเรื่องที่มัน ผ่านมาแล้ว แต่คนที่ไม่สำเร็จคนที่ล้มเหลว เขาจะใจจดใจจ่ออยู่กับเรื่องในอดีตที่มันเคยผิดพลาด ไปนั่งค้นหาว่าความผิดพลาดครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นน่ะใครเป็นต้นเหตุใครคือสาเหตุโอ้โหโทษคนโน้นโทษคนนี้โทษสารพัดโทษ แต่ไม่ได้ดูตัวเอง โทษคนอื่นโทษตลอดนะครับโทษทุกๆอย่างที่มันให้มันเกิดขึ้น นั่นเรียกว่าเรามานั่งบ่น บำพันโทษอ้าง บ่นถึงคนหลายๆคน ว่าสิ่งที่ฉันไม่สำเร็จสิ่งที่ฉันผิดพลาด ก็เพราะ1 2 3 4ไอ้คนนั้นอ้างคนนี้อ้างสารพัดอ้าง นอกจากมันเสียเวลาแล้วนะครับ มันยังทำให้คุณทำไมอีกครับ มันยังทำให้คุณสูญเสียกำลังใจ การที่คุณมานั่งบ่นนั่งเพ้อนั่งรำพันนั่งโทษสารพัดโทษอ้างสารพัดอ้าง บ่นสารพัดบ่นเกี่ยวกับเรื่องความผิดพลาดในอดีตของคุณ มันไม่ใช่แค่เสียเวลา แต่มันจะทำให้คุณเสียกำลังใจ กำลังใจนะคือสิ่งที่จะผลักดันตัวเราไปสู่ความสำเร็จ กำลังใจก็คือสิ่งที่ดีที่สุดที่พาตัวเราไปสู่ความมั่งคั่ง ฉะนั้นการที่จะสร้างกำลังใจขึ้นมานะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ดังนั้นถ้าเรามานั่งบ่นนั่งท้อนั่งรำพันตัวเองโทษสารพัดโทษอยู่ มันจะไปต่อไม่ได้ เมื่อไปต่อไม่ได้และชีวิตคุณก็ถดถอยพอถดถอยชีวิตคุณจะเหลืออะไรทั้งชีวิตนี้ ครูจึงมาย้ำมาสอนมาเตือนทุกคนว่าหยุดเพ้อหยุดรำพันแค่นำความผิดพลาดในอดีตมาเป็นบทเรียน เรารู้ว่ามันผิดตรงไหนนำมาปรับปรุงแก้ไขและเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เร็วที่สุด อย่าให้ต้องสูญเสียกำลังใจเลยครับ อย่าให้ต้องสูญเสียกำลังใจเพราะไม่เช่นนั้นและเราต้องไปคุยกับตัวเองอีกหลายเวลา คุยกับตัวเองว่าฉันจะเดินต่อดีไหมหรือฉันจะยอมแพ้หรือฉันจะไปต่อฉันจะสู้ สู้เพื่อใครสู้เพื่อตัวเองสู้เพื่อลูกเพื่อเมียเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เรารัก หรือสู้เพื่อใครก็แล้วแต่ มันต้องบ่นนั่งคิดกับตัวเองอีกมากมายดังนั้นครูจึงบอกว่าจงหยุดและกลับมาเดินต่อไปได้ กว่าเราจะสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะครับมันใช้เวลานานมาก ดังนั้นไม่ว่าคุณจะผิดพลาดอะไรในวันนี้ จงเก็บ เรื่องราวทั้งหมด ที่คุณเห็นอยู่ จงเก็บมาให้มันเห็นภาพว่าความสำเร็จนะครับ เราทิ้งมันไปจงเก็บและมาเปลี่ยนแปลงตัวเองดังนั้นจงรู้ไว้ว่าไม่ว่าคุณจะผิดพลาดอะไรในวันนี้ จงหยุดโอบกอดความผิดพลาดนั้น ไม่ว่าคุณจะผิดพลาดเรื่องอะไรในอดีตที่มันเกิดขึ้นมาเมื่อวานวันซืนปีที่แล้วเดือนที่แล้ว3ปีที่แล้ว10ปีที่แล้ว คุณยังหาสาเหตุยังบ่นยังโทษโอนโทษนี่อ้างสารพัดอ้างอยู่ มันทำให้คุณเสียกำลังใจและคุณเดินไปข้างหน้าไม่ได้ จงปรับตัวเอง ให้มาเปลี่ยนแปลงตัวเอง จงหยุดโอบกอดความผิดพลาดทั้งหมด แล้วกลับมาทำไงครับ กลับมาทำไม ปล่อยมันไปก่อน ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ให้มันไปตามกระแสน้ำกระแสลมไปเลย ไม่ต้องหวนกลับมาเราแล้ว แล้วเราเอาเวลาอันมีค่าของเราทั้งหมด ที่เราจะเดินต่อไปในชีวิตข้างหน้า เพราะชีวิตของเราไม่ได้ยืนยาวมากนัก ชีวิตของเราไม่ได้ยืนยาวมากนัก ดังนั้นจงเอาเวลาทั้งหมด ที่มันมีเหลืออยู่ มาสร้างสรรค์ผลงาน สร้างความสุข สร้างความปรารถนาให้กับตัวเราเอง นะ จงหยุดโอบกอดความผิดพลาด ทั้งหมด แล้วกลับมารีบเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เร็ว หลังจากนั้นเราก็จะได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ สร้างสรรค์สิ่งที่เราปรารถนาที่จะให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เพื่อนๆครับ มาถึงตรงนี้ หลายคนน่าจะเข้าใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น ผมหวังเป็นอย่างยิ่ง ผมปรารถนาอยากเห็นคนทั้งหมด กลับมาใช้ชีวิต อยู่ในโลกของความสุข หยุดเลิก หยุดเลิกโทษอ้างบ่นถึงเรื่องที่เคยผิดพลาดในอดีตทั้งหมด ปล่อยให้มันไหลไปตามกระแสน้ำ ปล่อยให้มันไหลไปตามกระแสลม หรือไม่ต้องทำอะไรใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ก็ delete ให้มันจบออกไป ออกไปจากถังขยะด้วย delete ไปถังขยะนะครับ ไม่ใช่ delete เฉพาะหน้าจอคอมพิวเตอร์ ตามไป delete ถึงถังขยะ สุดท้าย คุณก็จะได้มีเวลามาสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นตามหัวใจของเราที่เราปรารถนา เราต้องการความสุขเท่านั้น ครูขอย้ำว่าชีวิตคือความสุขเท่านั้น เพราะความสุขคือต้นทุนชีวิตที่พาเราไปสู่กับความสำเร็จ ทำไมครูย้ำคำนี้ เพราะเมื่อไหร่ที่เราลงทุนทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสุข เราจะมีความเบิกบาน เราจะเห็นภาพความสำเร็จอยู่ใกล้นิดเดียว เช่นกัน ถ้าจิตของคุณหม่นหมอง จิตของคุณเศร้าสร้อย จิตของคุณท้อแท้ จิตของคุณผิดหวัง ก็เปรียบเสมือนคุณก้มลงไปดูในแม่น้ำลำธารที่มันขุ่นมันหมอง คุณก็ย่อมมองไม่เห็นเม็ดกรวดเม็ดหินเม็ดดินเม็ดทรายหรือปลาที่แหวกว่ายอยู่ในแม่น้ำ แต่ถ้าจิตของคุณผ่องใสจิตของคุณมีความสุข โคตร happy อ่ะน้ำก็จะใสกิ๊บ คุณสามารถมองเห็นเม็ดกรวดเม็ดดินเม็ดหินเม็ดทรายที่ค่อยๆเคลื่อนตามกระแสน้ำเบาๆเบาๆเบาๆสามารถเห็นปลาเล็กปลาน้อยว่ายไปมาได้ เช่นกันเมื่อจิตของคุณมีความสุขคุณก็ทำงานด้วยความเบิกบานคุณเห็นทุกอย่างเห็นเพื่อนร่วมงาน เห็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตทุกอย่างเป็นสิ่งดีๆเป็นสิ่งที่มีความสุข เรียกว่าจิตใจเบิกบานจิตใจมีความสุข ฉะนั้นฝากเป็นแนวคิดฝากเป็นข้อคิด เพื่อเป็นสิ่งที่เตือนตัวเราเองว่าชีวิตที่เหลือ จงใช้ชีวิตของเรา จงใช้ชีวิตของเราให้สนุกและให้เต็มที่กับชีวิต หยุด นำเรื่องราวความผิดพลาดในอดีต นะครับเพียงแต่ว่าเราให้ค้นหาสิ่งที่มันผิดพลาดนะมันได้ประโยชน์อะไรกับตัวเราบ้าง แล้วจงรีบเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เร็วที่สุด เพราะ ชีวิตเราที่เหลือ มันจะเหลือเพียงความสุขสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น จงจำเอาไว้ว่าจงใช้ชีวิตให้มีความสุข นะครับฝากสิ่งดีๆเหล่านี้ถึงทุกๆคนและ นำกลับมาใช้กับชีวิตให้มีความสุขนะครับด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีที่ต้องการเห็นทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้มีแต่ความสุขมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความปรารถนาสำเร็จสมหวังทุกสิ่งทุกๆประการนะครับปิดท้ายขอย้ำอีกครั้งว่า จงหยุดโอบกอดความผิดพลาดในอดีต ปล่อยให้ความผิดพลาดทั้งหมดไหลผ่านไปเหมือนกับสายน้ำเหมือนกับสายลม เพราะชีวิตคุณ เอาเวลาที่คุณมีอยู่ มาสร้างสิ่งดีๆตามที่คุณปรารถนาตามที่คุณต้องการหยุดเลิกโทษอ้างหาสาเหตุของความผิดทั้งหมด และกลับมาอยู่ในร่องของความสุขเพราะเวลาที่เหลือของชีวิตคุณคือเวลาของความสุขเท่านั้น ขอทุกคนจงมีแต่ความสุขความสุขความสุขและพบกับความสำเร็จของชีวิตตลอดไปด้วยความปรารถนาดีของครูโรเบิร์ตสำเร็จตั้งแต่เกิดสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนและขอบคุณทุกคนที่ชมย้อนหลังรายการนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับมีความสุขกันนะครับ